อันเนี้ยก็เลย นำมาเล่าสู่กันฟังนี่แหละว่าพ่อแม่ครูบาอาจารย์ท่านใดอะที่เราอาจจะเคยมีความเกี่ยวข้องเกี่ยวพันกับท่านแต่ในชาติภพปัจจุบันเราไม่รู้หรอกนะคะ จะขึ้นมาณขณะที่เรานั่งสวดมนต์แต่มันมีข้อ ที่เห็นได้ชัดก็คือณชาติภพปัจจุบันเราไม่ได้ไปศึกษาไปเรียนรู้เป็นลูกศิษย์ท่านแต่เราเห็นภาพท่านชัดนั่นแหละแสดงว่าเรามีความเกี่ยวพันกับท่านในชาติภพก่อนๆก่อนๆโน้นมานะคะ อันเนี้ยเคยฟังหลวงตาพูดมาเหมือนกันนะคะ เล่าสู่กันฟังค่ะนะคะ อย่าว่าแต่ชาติพ่อแม่ครูบาอาจารย์ชาติภพนี้เลยชาติภพไหนก็ไม่รู้บางทีเข้ามาในความฝันก็ไม่รู้จักชื่อท่านอีกแล้วว่า ท่านคือ ใครเป็นพระสมัยแต่จิตน่าจะรู้เหมือนจิตน่าจะพอสัมผัสได้ว่าเป็นพระสมัยโบราณอะไรอย่างเงี้ยนะคะเวลาท่านเราไปเจอท่านใดในความฝันนะนะคะ โอเคมาฟังเรื่องของทางบ้านนะคะ อันเนี้ยเอ่อ เดี๋ยวเอาเรื่องนึงที่ยกยอดมาจากอาทิตย์ก่อนนะคะ เดี๋ยวเด้อค่ะหาก่อน มีญาติธรรมท่านหนึ่งเขียนเรื่องอ่าอันนั้นนะคะ เรื่อง ยารักษา ไทรอยด์เป็นพิษนะคะ